มะม่วงแฟนซี มะม่วงแฟนซี อันนี้เป็นมะม่วงไทยจง อันนี้ไข่พระอาทิตย์ไอเวิร์น อันนี้แดงซาลิน ครับ กิ่งใหญ่มากนะครับ นี่เขียวเสวย กิ่งนี้เขียวเสวย กิ่งนี้ยูเวิร์น ครับ กิ่งนี้ จินซิง อันนี้ขาวนิยม น้ำดอกไม้มัน ครับ แล้วก็มีอัลฟองโซ ด้านบนมะม่วงแรดต้นแม่เป็นแก้วขมิ้นนะ สิบสายพันธุ์พอดี สิบสายพันธุ์ในต้นเดียวนะ ติดผลในหนึ่งปีครับ บริการปลูกให้ถึงบ้านนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ที่ Facebook หรือเพจก็ได้นะครับ